สวัสดีค่ะ แคท-ซอนญ่า สิงหะนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาย้อนดูนะคะว่าก่อนที่แคทจะเป็นเจ้าสาวเนี่ยแคทได้มีการเตรียมตัวแล้วก็ดูแลผิวยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Morning นะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีเลยนะคะสำหรับวันงานแต่งงานของเรานะคะ ก็ตอนนี้นะคะเตรียมงานทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างไปได้เกือบ 100% แล้วเรียบร้อยมาก ถึงแม้นะคะว่าเราจะเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยแต่มีหนึ่งอย่างค่ะที่เตรียมภายในวันเดียวไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของผิวหน้านะคะ ที่จะต้องมีการดูแลเอาใจใส่แล้วก็เตรียมตัวเขาอย่างดีเนี่ยในทุกๆวันนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวแคทจะพาทุกๆคนนะคะ มาชมรูทีนวิธีการดูแลผิวหน้าของแคทกันไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น skincare routine ของแคทนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของ dior ในกลุ่ม Prestige นะคะ ซึ่งอาจจะเห็นว่าหลายตัวนิดนึง แต่ว่าสุดยอดทุกตัวเลยค่ะ ก็เริ่มจากตัวแรกนะคะที่แคทใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวโลชั่นนะคะ ซึ่งโอ้โหต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ย หอมแล้วก็เนื้อดีมากๆเลยนะคะ สามารถใช้นะคะได้ตั้งแต่หลังตื่นนอนแล้วก็ยังใช้ก่อนนอนได้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นตัวที่2นะคะที่แคทจำเป็นที่จะต้องใช้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น diorprestige La Micro Huile de Rose นะคะ เป็น Advanced Serum ค่ะ คือต้องบอกเลยว่า โอ้โห เซรั่มขวดนี้เนี่ยเลอค่ามากๆ เพราะว่าในส่วนผสมนะคะของน้ำมันกุหลาบเนี่ยเขาจะถูกอัดตัวเป็นเม็ดนะคะ เป็นแบบ Micro Pearl นะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดใช้ไปเนี่ยก็คือจะเนียนนุ่มมากๆนะคะ แล้วแถมยังช่วยยกกระชับผิวหน้า และถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งรับรองว่าผิวหน้าดีขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะหยดประมาณ 2-3 ปั๊มนะคะ ลงบนฝ่ามือแบบนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้นิ้วมือนะคะ ทาเซรั่มให้ทั่วใบหน้า ตั้งแต่กึ่งกลางนะคะ ออกไปจนถึงด้านนอก แล้วก็ใช้แรงกดเนี่ยเบาๆ เพื่อให้เซรั่มเนี่ยซึมลึกเข้าไป แล้วสุดท้ายนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างหน้า ให้ใช้นิ้วจับคางระหว่างนิ้วชี้และนิ้วกลาง แล้วเลื่อนแนวกรามขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ยังไม่จบนะคะ นี่เลยค่ะ ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะของ diorprestige ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะชื่อว่า diorprestige La Creme นะคะ เขาเนี่ยทำมาจากสารสกัดนะคะ เป็น Rosa Peptide ซึ่งจะช่วยนะคะในเรื่องของการชะลอวัยได้ดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยปรับโครงสร้างฟื้นฟูผิวนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเข้าไปซึมลึกถึงผิวทุกชั้นได้เลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะของ diorprestige นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Eye Cream ค่ะ รับรองว่าเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยจะต้องหลงรักเหมือนที่แคทหลงรักแน่นอนนะคะ ความพิเศษของเขาเลยนะคะ นี่เลย ถูกออกแบบมานะคะ ให้เข้ากับรูปลักษณ์นะคะ ของขอบใต้ตาได้ดีเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น skincare routine ของแคทนะคะ แค่ 4 ตัวนี้เนี่ยรับรองนะคะว่าผิวเปล่งปลั่งแน่นอนแค่นี้เนี่ยก็พร้อมจะเป็นเจ้าสาวแล้วค่ะ แคทเชื่อนะคะว่าวันแต่งงานเนี่ยเป็นวันที่สำคัญที่สุดเลยนะคะของผู้หญิงทุกคนแน่นอนว่าเราทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะสวยสดใสแล้วก็มีออร่าสุดๆในวันนั้นนะคะและแคทตัดสินใจไม่ผิดเลยจริงๆที่เลือก diorprestige นะคะมาเป็นตัวช่วยขนาดช่างแต่งหน้านะคะยังชมเลยค่ะว่าแต่งหน้าง่ายผิวดีสุดๆก็ขอบคุณ diorprestige มากเลยนะคะรักเลย